ก่อนแล้วกูอะ
พี่สามารถเลือกรูปเลือกอะไรได้นะพี่ตังเป็นอยู่ใช่ไหมเนี่ยน่ะน่ะไม่เป็นละตอน
พี่คิดว่ารูปเราติดลบ
ไม่เป็น
นี้ไม่เป็นละไม่เป็นละ
ชื่อแรกสุดเท่อะไร
เออน่าจะไม่เป็นไรเฮียไม่ได้ใส่ชื่อนะไอ้สัตว์มันสุ่มชื่อด้วยนะมึงดูดิ
ไม่เป็นละ ใส่พี่ใส่ชื่อมาก่อนใส่ชื่อหน้าเว็บมาค่อยเข้าเข้าลิงก์เออ
เออเฮีย
ไอวินใส่รูปหน้าตัวเองเหรอ
อืมใช่
เออ
เหมือนเลย
แฮมเบอร์เกอร์อะไรแฮมเบอร์เกอร์หมูอ่ะ
เบอร์เกอร์หมูไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์หมูไอ้สัตว์ว่า
อะไรก็วนเข้าหมูแม่งเปลี่ยน
เอา
<laughs>
เอาละครับวันนี้อยู่กับ Gartic Phone นะครับกลับมาอีกครั้งกับเกมวาดรูปนะครับวันนี้เรามีน้องใหม่นะครับเข้ามาในแก๊งเรานะครับก็เป็นน้องตังนะครับน้องตังทักทายคนดูหน่อยครับ
ไม่มี
<laughs>
<laughs> แนะแนะนำตัวนะครับเผื่อ
<laughs>
น้องตัง
คนดูยังไม่รู้ครับ
น้อง
สวัสดีครับผมน้องตังนะครับ
เออ ทำตัวดีๆนะรุ่นพี่ก็นั่นแหละ
ครับพี่ครับครับ
ไป
อ่ะวันนี้เราจะเล่นในโหมดเติมเต็มนะครับน่าจะเป็นการวาดรูปให้มัน
มีคนนึงเล่นไม่ได้นะเติมมาเต็มแล้ว
<laughs>
<laughs> พี่ตัง <laughs> อ้าวร่างบางส่วนร่างบางส่วน
อันนี้เอา อ๋อ
อ๋อโอเค
เอาแค่บางส่วนใช่ปะ
เริ่มร่างส่วน
ใช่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 
อ๋อให้ให้คนอื่นวาดตามให้มันเต็มโอเคโอเคโอเคไม่ได้คิดไว้ก่อนซะด้วย
แล้วอยู่ ที่
โอ้ยเวลาหมดโคตรเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เร็วเกิน ใจเย็น
เสร็จสิ้น กูรู้อันนี้กูพอรู้
โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้รู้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 
นี่ไงกูว่าดีเลย
อันนี้คืออะไรวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ได้ตัวนี้วะ ตัวนี้แหละน่าตัวนี้แหละแม่งวาดมาอย่างง่ายเลย่วงกลมมันเดียวไอ้เหี้ย
นี อย่างนี้
สิ้นคิดที่หมาย
ว่าไอ้คนหัวเราะอะไรคนว่าเชื่อกูปะ
ผมต้องถามก่อนนะว่าใครคือเจ้าของภาพแล้วก็จะถามเจตนาก่อนเข้าใจปะ
ได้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 
เออ ไอ้เหี้ยเจตนาของกูอันแรกอะกูจะคิดรู้จริงๆว่าเขาจะเติมให้กูยังไงวะ
โคตรสวยเสร็จแล้วกูอะ
อย่างสุดซึ้ง
อ่ะ ผมเสร็จแล้ว
โอ้โห
ไอ้อะไรวะ
อุ้ยมีให้ต่อเอ้ยอุ้ยผมเข้าใจผมเข้าใจเจตนาว่ะผมเข้าใจเจตนาว่ะ
โอ้โหของใครวะเนี่ย
โอเค
ไอ้เหี้ยเจอกูไอ้เหี้ยเจตนาชัดเจนเห
เออ
อันนี้ใส่นี่หน่อยละกัน
รอเจตนาเดียว
เติมให้แล้วกัน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
กูอยากจะ
เรียบร้อย
เราทุกคนน่าจะได้วนวาดรูปของคนอื่นๆเนี่ยแล้วมาดูกันว่า
กูโคตรชอบเลยว่ะ
มึงขนาดนั้นเลยเหรอไอ้วิน
กูโคตรชอบเลยว่ะ
ไม่รู้เลือกทางเอง
ได้ได้ได้แล้วเสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
เหลือใครอ่ะ
ไม่รู้ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้วเหลืออีกคนนึงไอ้แบ็คปะ
อ่า
อะไรวะ
ตัวนี้น่าจะใช่
เอ้ยอันนี้ง่าย
โอ้โห
ว่ะ เน้นลงสีให้แล้วกันอะ
ออกมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอเค
จริงๆมันทำมารู้เรื่องแล้วไปบางอันอะแบบรายละเอียดมันน้อยใช่
ใช่ แต่มันอยู่ที่คนส้นตีนน่ะมันจะวาดออกมายังไงเฉย
เราเราใช้จินตนาการเพิ่มเข้าไปได้นะแบบอาจจะ
อ่ะไป
ขาอันนี้คือขาขา
วาดเพิ่มเข้าไปได้นะเพราะเวลามันเยอะจริงๆเอาขีดมาขีดเดียวก็ได้นะ เวลาหมดภาพสุดท้าย
เฮ้ย
อ๋อของ
จงต่อ
โอเค
ใครวะเนี่ย
เติม
อันนี้ อืม
เหมือน
อ่าผมเติมให้แล้วกัน
ใส่ท่านี้หน่อย
วาดเพิ่มให้เติมเติมเติม
ผมเติม
อืม
อืมผมเติมให้แล้วกันงั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนวิชาศิลปะเลยว่ะไอ้เหี้ย
โอเค ว่าของจริงไปด้วย
วิชาศิลปะจริงๆ
โดเรมอนไข่วะเนี่ยไอ้สัส
กันพี่
ขำอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้จะไปต่อยังไงวะ
มันโดนผมไงพี่มันโดนผมไงเข้าสู่ช่วงตรวจงาน <laughs> บ้าอ่า
มาไอวินก่อนเลยสัตว์ดูซิ
เริ่มจากผมผมก่อนนะผมอ่ะตอนแรกอ่ะผมตั้งใจว่าอยากจะให้มันเป็นยีราฟ
อ่ะฮะ
โอ้โห
ผมตั้งใจว่าจะอยากให้มันเป็นยีราฟอ่าผมตั้งใจว่าเป็นยีราฟ
กูวาดดูนะ อ่ะ ดูกูวาด
โอ้โหยีราฟบ้าอะไรหัวยังงออย่างนี้นึกว่า
อ่ะ ไม่ทันพี่
ไอ้กูดู
นกควัก
กูหลุดกูหลุดธีมเลยสัตว์ต้องวาดยีราฟอ่ะ
ไม่ทัน อ่า
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย
นี่กูไปนี่เลย
ไอ้เป็นอูนเลยว่ะ
ไปนี่เลย
ไอ้สุดอ่ะ
ปวดอาบูดาบี
ต่อไปของพี่ตังนะพี่ตังจะให้เป็นอะไร
เอาอ่ะ
อ่ะฮะ
<laughs> ไม่ต่างกันเลย
ไอ้ ไอ้เหี้ยไม่มียีราฟเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู
กูคิดว่าหมาตอนแรกอ่ะ
เยี่ยพี่ยังก็พี่ตังสุดยอด
ดูไอ้แบ็คนะดูไอ้แบ็คต่อ
อันนี้พอๆกัน
โอ้โหเหี้ย
เอ้
เอ้
เฮ้ยโปเกมอน
ย
ย
มันเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โปเกมอน
เฮ้ยโปเกมอน
มัน
โปเกมอนฤดูผสมพันธุ์ไอ้เหี้ย
โปเกมอน
เหี้ยมีไข่ด้วยมึงมีว่าว่ากระจุกด้วยไอ้สัตว์ไอ้
ไอ้เหี้ย
ขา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 
ทำด้วยอ่ะ อ๋อครับ
โอ้ขาเออ
ใช่เหรอ
เหี้ยขาสั้นจัดไอ้เหี้ย
อ่า กังชีอยู่กังชี
อ่ามาดูว่าพี่ย่าจะเป็นยีราฟหรือเปล่า ผมพี่ย่าเป็นไดโนเสาร์เหรอ
จูราสสิกปาร์คไง
เฮ้ย
มันมาทางไดโนเสาร์แล้ว
ไดโนเสาร์โมฮอคไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่
เดี๋ยวโมฮอค
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ่าต่อไปนะของพี่ไอซ์เดี๋ยวพี่ไอซ์บอกก่อนว่าพี่ไอซ์อยากให้เป็นอะไรตั้งแต่แรกนะ
โดเรมอนกูอะ
อ่าตอนแรกโอ้ของพี่ไอซ์เป็นบอนโอเค
โดเร
เฮ้ย
ง่ายเลย
มอน
มาดูไอ้แบ็คจะวาดออกมาเป็นอะไรเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
ได้อยู่
เป็นไงโดเรมอน
เฮ้ยเหมือนเหมือน
รู้เรื่องอยู่รู้เรื่องอยู่
เป็นไงเป็นไงผมเองครับผมเองครับ
ดูดูของผมนะดูของผมนะ
<laughs>
ดูเรมอน
เนี่ยโดเรมอนตัวกลม
ดูเรมอนคนตายาว
ก็จิ้มลิ้มอ่ะ
อ่ะต่อไปพี่ย่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดเรมอนเตือนเหี้ย
มันมาตาแดงไงไอ้สัตว์
โดเรมอนตาแดง
โดเรมอนดูดูกระตาเหี้ย อ่าต่อไปของพี่ตังนะ
พี่ตังน่าจะมาทีมเดียวกันนะ
พี่ตังเป็นยังไงโอ
<laughs>
้
ของผมจะเป็นเรือพี่ของผมจะเป็นเรือ
อ่า อ่าตั้งใจตอนแรกอยากให้มันออกมายังไงแบบ
เฮ้ยพี่ว่าถูกพี่ว่าถูก
อ่า
ภาพที่สมบูรณ์อะภาพที่สมบูรณ์มึงมึงอยากให้เป็นอะไร
เฮ้ยผม ผมผมผมรู้อยู่ว่าเป็นเรือผมก็เลยผมรู้
เรือใบเรือใบมีใบ
เรือ
เออ
ใช่ผม
ใบ
นี่ก็พอรู้
ผมผมรู้อยู่ว่าน้องมันจะวาดเรือใบ
อืม
ใช่กูก็พอรู้
เรือใบก็เหี้ยละ
เรือใบ
เฮ้ยอะไรพี่เนี่ย จินตนาการ
โอ
นี้
เอาว่ะ
เฮ้
เรือโจรสลัดว่ะเรือโจรสลัดว่ะ
ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่คนนี้พลังใบอีกรอบอะดูทรงแล้ว
เรือโคเบดี้
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
ปลาปลาไม่ใช่ใบปลา
ปลาปลา
ปลาก็เหี้ยนะ
โอเคโอเค
ขนาดปลายังคุมโทน ใครแดกปลาตัว
นี
อ่
่
นี้อยู่
เอ
สดใสผมแบบเรีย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 
ไม่ไหว
า
บ
เฮ้ยสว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 ย
สวย หลุดทีมอยู่คนเดียว
อ่ะขอ
ถือว่าผมผ่านงานที่ผมผ่าน
ขอพี่ย่าต่อนะ
ของพี่ตั้งใจวาดกล้วยแต่วาดไม่ทัน
ความตั้งใจตั้งใจว่าจะวาดกล้วย
กล้วย
อดูกูก่อนเลยเหรอ่ะ
อ่ะขอพี่ตากนะ
อ่า
อะไรวะเนี่ย
อะไรของมึง
ขอไอ้แบ็คนะ เฮ้ยเอาว่ะช้างว่ะเฮีย
<laughs> ช้างไงช้างช้าง
ช้างเลย
เออได้อยู่ได้อยู่
ไงช้าง
ผมวาดส้มให้ผมวาดส้มเพิ่มเข้าไป
เอ้
เอ๊ะ
เฮ้ยมึง
ย
เหมือนกูเลยวิน
ใช่เออ
รออะไรอ่ะ
ไอ้เฮียพี่ก๊อ
พี่เฮ้ย
เนี่ย
ฟผมมี
เอ้
เหมือนกูเลย
ย
ของพี่ไอ้มีการลงเงานะ
เออแต่พี่ใส่เงาไงคอนเซปต์ของพี่ตังนะ
อ่ะดู
ของพี่
พี่ตังอยากให้มันออก
วงกลม
คือพี่
มาเป็นอะไรตอนแรกอะ
ส้นตีนอ่ะ
วาด
วงกลมส้นตีน
ผมอยากรู้
ตอนแรกคือจะวาดเป็นใบเป็นใบไม้
แค่นี้แหละ
ใบไม้อะไรวงสีแดง
อืม บายบายบ้านมึงอย่างนี้วะไอ้เหี้ย
ยางมัดเหรอตัวนี้เป็นแค่ยางใช่ปะ
เออน่าจะยาง
ใบไม้เออ
<laughs> ตัวนี้เป็นแค่ยางก่อน
ยางมัดแกงอ่ะ
ส่วนใบกำลังกำลังนับอยู่โอเคไอ้เหี้ยผมก็เลยวาดเชอรี่ไปซะงั้นน่ะ
<laughs>
เชอรี่
คุณย่า
อะอะไรพี่
ยังไงมะเขือเทศเหรอ
สตรอเบอรี่
สตรอ
เอ้
สตรอเบอ
เบอรี่
ยมีแต่ผลไม้กัน
รี่
อ๋อ
หมดเลยว่ะเอ้ย
สตรอเบอรี่
โอ้มันก็กลมอย่างนั้นใครก็จะวาดอย่างอื่นแล้วพี่
ใช่พี่
นี่กูไงแบ็คว่าอย่างอื่นให้กูได้ไง
อ่ะ
นี่ไง
มึงเนี่ย
สิงโต
มึงนี่ไงว่าอย่างอื่นเนี่ยไอ้เหี้ยกูไปไกลเลย
สิงโตอ่ะ
สิงโตเฮ้ย
ต้นไม้นี่ pattern ตั้งแต่ปหนึ่ง
ใช่
ไอ้แบ็คนะแบ็คว่าเป็นอะไรเย
เฮ้ยน่ารัก
้น่า
เอ้
เฮ้
รักว่ะน่ารักว่ะ
ย
ย
เอาว่ะ
ผลงานเหมือนอยู่เด็กอนุบาลกันหมดเลยแต่ละคน
โอ้โหกลมๆอย่างพี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แม่จับมือแม่จับมือเขียน
อ๋อ อ๋อ
เอางี้ป่ะเอาเป็นเอาเป็นแบบแนวแนวแบบวาดให้แบบเป็นรู้เรื่องพี่อย่างเช่นแบบพี่ไอวาดเป็นโดเรมอนใช่ป่ะแบบมันก็
เออเดี๋ยวเรา
อ่าฮะ
รู้ว่าเป็นโดเรมอนไงเออ
ไปต่อเติมกันเองเออเดี๋ยวเราไปต่อเติม
โอเค
อยากให้แบบไป
กันเอง
อ่ะได้ได้ได้
จินตนาการกันเอาเองแปลงกันเอาเองให้เป็นสิ่งที่แบบอยากจะให้เป็นอ่ะเออ
อืม โอเคโอเคประมาณนั้นละกัน
เอาเริ่มนะเข้าสู่ชั่วโมงศิลปะผมรู้แล้วผมจะวาดอะไร
วะ กูตีนเลย
นี่ ของจริงผมอ่ะ เฮ้ยเร็วเกิน เร็วเกิน
<laughs>
พร้อม
โอ้โห
เฮ้ย โอเค
ไอ้ แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงวาดโคตรสิ้นคิดเลยสัตว์
กูเจอลูกเฮียนี่กูสะดุ้งเลยสัส
ปึ๊บ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วคนวาดต้องตอบมาได้ด้วยนะว่าตั้งใจตอนแรกจะให้เป็นอะไรนะ
ปึ๊บ
เอาละกูว่ามีมีคนไม่ได้คิดแน่ๆ ไอ้เฮียถ้ากูไม่แปลงนี่เสียเลยนะตัวเนี้ยรูปเนี้ย เสียแน่ๆพูดเลยอ่ะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ไม่ทัน
ซีดีเรียบร้อย
กดครับกดครับ
ไม่น่าทันว่ะเชี่ยเอ้ย
ใครที่ได้ลูกกูไปนี่จินตนาการต้องล้ำเลิศอ่ะ
ใช่ที่ยากจริงไอ้สัตว์แบบจะวาดให้มันหลุดธีมอะยากจริงของมึงแน่ๆเลยกูว่าจะสิ้นคิดสัสๆแบบสิ้นคิดที่เหี้ยน่ะ
<laughs>
อ้าไอ้เหี้ย
อุ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
อันนี้
พูดผิดเอออะไรวะเนี่ย
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
โอเค ปึ๊บ
ตัวอะไรวะ
เย
ปึ๊บ
ขอช่องใครสักคน
้ยโจทย์ไม่โคตรยากเลย
ขี่จิ้งเหลนนะแม็ก
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอ้เหี้ยคิดไม่ออก
เนี่ยกูบอกแล้วไปว่ามึงเจอโจทย์เดียวกับกูแน่ๆเลย
กูตัน ตันจัดแบบตันจัด
โคตรยาก
ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาดีแล้วกันวะ
ปุ๊บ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 
เออนี่แหละได้ได้ได้ตอนนี้ชัวร์ ดีนะเวลาตอนวาดนี่มันให้เยอะอยู่อะ
โอเค แล้วก็นี่สีนี่
อ่ะ คิดไม่ออกจริงคิดแบบ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สมองตันจัดอะ
มา อ๋
โอ้เชี่ยนี่
หูยอะไรวะ
อ
คิดได้อย่างเดียว
เนี่ย
โอ
เลยสัตว์เนี่ยคิดได้อย่างเดียวเลย
้
นี
อืม่
บอแบกเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยกูคิดไม่ออกสักอัน
จินตนาการไงเพื่อน
อ๋อลบมันลบได้ปะมันลบได้ปะ
<clears throat> จินตนาการพี่มีเปล่าล่ะ
ลบไม่ได้ลบไม่ได้ลบลบไฟล์ต้นฉบับไม่ได้
อืม
ลบได้ไม่เอาไม่ได้นี่หว่าเหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ปึ๊บ
วาดทับแม่งเลยเหี้ย
เออปึ๊บ
วาดทับแม่ง วาดทับแม่งเลยไอ้สัตว์ยุ่งยากเลยใช่ไหมเหี้ยเจอกูเจอกูไอ้สัตว์
อืม
เดี๋ยวพี่ทำอะไร พี่ทำอะไร
ยุ่งยากนักใช่ไหมล่ะไอ้สัตว์เจอกู เจอกูไปสะดุ้งไอ้วันเนี้ยนี่ไอ้สัตว์วาดใหม่
เออ เอาใหม่ดีกว่า
วาดใหม่เหี้ย
เอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่ดีกว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอเค
อุตส่าห์ตั้งใจวาดนะเนี่ยดูไม่ออกงอนนะเว้ย
ของพี่หรือเปล่าไม่น่าใช่
จริง
เออ
ของพี่ตัวเนี้ย
ถูก ต้อง ๆ
ของกูตั้งใจวาดมากเลยยังไงก็ดูออก
สภาพอุบาทอย่างเงี้ย
<laughs>
เออโอ้โอ้มันต้องมีหนวดต้องมีหนวดดิว่าเออเออว่าเออเหี้ย เออว่ะเหี้ย
ไปเรื่อย
ไปไปมามาไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
มา
อะไรวะเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย มึงจะให้กูเติมยังไงวะไอสัตว์นี่อ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย <chuckles> ของผมใช่ไหม
ไอ้ อะไรวะเนี่ย
โอเค
เราต้องมีจินตนาการเราต้องแปลงให้มันแบบเป็นรูปอื่นใช่ใช่ใช่
ปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยจะไปต่อไงวะรูปนี้
กูบอกเลยของ
แล้วก็
ไม่ไม่
จริง <laughs> กูบอกเลยของจริงมึงเจอกูแปลงยับกูบอกเลย
โอเค
เจอกูแปลงแน่
<laughs> อย่างเอาอะผมบอกเลย เฮ้ย ๆ ๆ ๆ หมดแล้วเหรอเฮ้ย
กูได้แค่นี้อ่ะกูบอกเลยกูได้แค่นี้แหละ แบ่งรายละเอียดมันเยอะเกินจนลงสีไม่ทันอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอมึงแบบจิ้มจิ้มรัวๆเนี่ยแบบจิ้มจิ้มรัวๆเหมือนกูอ่ะ
ใช่พี่ อ่ะ มาถึงเวลาแล้ว
<coughs>
อืม
ตรวจงาน
อืม
เริ่มจากของผมก่อนนะตอนแรกของผมอ่ะ
โอเค นี่ไงสัตว์โคตรคิดคิดไอ้รูป
<laughs>
อันนี้พี่วาดโคตรยากอ่ะพี่
พี่นี่อ่ะ เออ
มันคืออะไรวะอันเนี้ย
ผมดามดามมาจากกันนั่นเลยอ่ะ
มัน นั่น
เอาไง
พี่พี่
คือ
สัตว์
พี่พี่เห็นข้างบนปะพี่เห็นคำว่า
ไอ้
Gartic Phone ข้างบนปะนั่นแหละ
โทรศัพท์เปล่า?
นี่แต่จินตนาการ
เออ
<laughs> ลอกเลียนแบบ
กูอ่ะ ล้ำเลิศ
เออว่ะ หือมันดูยังไงวะ
อ่าเอามาดูพี่ไอว่าจินตนาการพี่ไอเป็นยังไงนะ
นี่
เฮ้ยเอาว่
เฮ้ย คิดเหมือนผ
นี่
า
ยังไง
มเลยตอนแรกผมจะเขียนอย่างงี้แหละพี่ ตอนแรกอะ
เพตัวนี้คือเพทูใช่ปะหรือว่าอะไรเดี๋ย
เพวันเพวัน
เพวันเหรอ
จะเป็นซีดีอ่ะเพวันอ่ะ
คือมันจะมีปุ่มกดอย่างงี้
อ่า จินตนาการพี่ตังเป็นไง เป็นโทรศัพท์หนึ่งสองสาม
เย
เอ้
ศูนย์สองเจ็
็ด
ย
ดสามสี่สามอะไรล่ะ
ไม่พ้นใบ
โต๊ะแม่ยังเบี้ยวเลยอ่ะคิดดู
เออเบี้ยวไอ้สัส
ขาแม่งปีซ้ายอ่ะอ่ะไอ้แบ็คนะ
<laughs>
แบ็คเป็นอะไรเย็ดเอ้ยเย
เฮ้ย
เฮ้ย
็ดเอาว่ะ
เฮ้ย
<laughs> อ
เรื่อง
เอาว่ะ
า
นักมายากลว่ะ
ผมก็คิดอะไรไม่ออกแล้ว
อ่ะพี่อะคนที่ปวดหัวที่สุดผมคิดว่าอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยตั้งใจทำสุดแล้ว
โอ้
<laughs> ตั้งใจ
สิ้นคิดจังอะย่า
ลงสี
สิ้นคิดจัง
ลงสีให้กูเฉย
แค่ใส่สี
ตอนแรกวาด
ลงสีเพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะต่อไป
ผมอยากจะรู้จริงๆไอ้กลมๆแล้วอันนั้นมัน
ของพี่ไอ
เออ
พี่ไออธิบายก่อนว่าของพี่ไอตอนแรกอยากอยาก
มันเป็นของใคร
หอยทากกูจะวาดหอย
ให้เป็นอะไร
อ๋
ทาก
หอยทากอ๋อ
อหอยทาก
พี่พี่ต้องบอกว่าใครตรงของพี่ที่สุดนะถ้าเปิดเสร็จอ่ะ
ไม่
อ่า
เออไอแบ็กนะ
ใช่
ไป เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยจินตนาการแม่งโคตรล้ำเลิศเลยสัตว์
<laughs> เป็นไงล่ะ
เออ
เฮี
<laughs> แว่นตา
ยเอาว่า
แว่นตา
ของผมเป็นตัดไม้
เย้ตอน
โอ้ยเฮ้ย
เอ้
ตอนแรก
ยได้อยู่
เอาว่ะ
ผมจะเอาแบบนารูโตะ
ได้อยู่
เอาว่ะ
ของผมเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะเคยใช้กัน
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เย้
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เยี่ยมเอาว่ะ
ย
เฮ้ยเอา
ได้ได้ได้
เย้โคตรเอา
ว่ะ
จินตนาการ
ของพี่ตังนะของพี่ไอ้เหี้ยกู
ยากันยุง
ใบกูว่ามีใบแน่นอนเลยเนี่ยดูนะ
ว่าต้องต้องมีใบเหี้ยอะไรอย่างผมมาแน่ๆเลยวะ
มีใบ จริง
<laughs>
ว่า
เฮ้ยมองมองพี่ถูกหน่อยน้อง
นี่
เฮ้ยเอาว่ะหอยทาก
เ
เฮ้ย
ว่ะ
ออ
นี่หลุดหลุดตีมไม่ได้กู
เฮี
คนที่
จะบอกกูว่าหอยทากอันนี้ไม่
ย
คนคนที่ตรงสุดคนที่ตรงสุดก็
ไม่ผ่านไอ้เหี้ย
เอาตรงสุดไง
คือพี่ตัง อ่ะต่อไปของไอ้แบ็ค
เนี่ยเนี่ยโจทย์เหี้ยเนี่ย โจทย์เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส
เอาคุณต้องวาดให้ได้นะครับคุณต้องวาดให้ได้นะครับ
โคตรเหี้ยเลยเหี้ย
โจทย์อย่างเหี้ยม
อ่ะดูของพี่ย่าก่อน
เล่นแม่งได้เหมือนกัน
ของพี่ย่า
เออ นี่ไงกูว่ากูว่าอยู่
<laughs>
ไม่หรอ
แล้วจะเล่าทำเหี้ยอะไรอะพี่
เหี้ยจริงไอ้จัด
ไอ้เหี้ย
โอ้อะไรวะโอ
วิดูกู้ดูกูไม่เหลือเขาเดิมกูบอกเลยกูทำอ่ะ
เลออ่ะ
เออ
เฮ้ยเอาว่ะ
ไม่เหลือเขาเดิมกูบอกแล้ว
เย
เย็
ดก็สุดอ่ะ
็เป็นไงอะครับเป็นไงครับทุกคน
อ มองอัดอมองอัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนผมถามตัวตัวแรกคืออะไร
เออ ไม่รู้ เดี๋ยวมันมีมันไม่รู้
ไอ้เหี้ยวาดไปแต่ไม่รู้
มังกรไงมังกรเฮ้ยใช่พี่ไอ้คนเอาเรื่อง
อ่ะ ตัวต่อไปนะ ของพี่ตังอะไร เย็ด
มันมันมันลบเลย
เนี่ย
เขียน
ดูแม่
แม่งลอกลบ
มาเป็นของตัวเอง
งกู
หมดเลยอ่ะอะไรวะโอ้นี่คือจะเขียนอะไรก็เขียนนะ
ดีกว่า ดูดูของผมของ ผมก็จริงๆของผมไม่ต่างกับของพี่ไอของผมไม่ต่าง
เฮ้ยเฮ้ยโคตรคล้ายกันเลย
เฮ้ย
อ่ะต่อไปของพี่ย่านะ
ผมตั้งใจจะวาดรูปโปรไฟล์วินครับแต่ว่า
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละมันคืออะไรไอ้นี่แหละ
แต่ว่าแต่ว่ากิ้งก่าที่วินมันขี่
อ๋อโอเค
ไปไม่เป็นนะรูปเนี้ยผมบอกเลย
ออกเป็นปลาโลมาเฉย
พี่ตังจะแปลงรูปนี้เป็นรูปอะไรเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใครจะรู้บ้างว่าว่า
หมามีเกล็ดหมามีเกล็ด
มามีเกตไอ้สัสมามีเกต
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หมาดินหมาดินมังกรไงหมาดินมังกร
อ๋อ
มานี่มังกร
อ๋อไอ้แบ็ค
มาปลาให้เพิ่มเลยนะ
อะไรอ่ะ
ปลา
ลงมาไงลงมาไง
โลมาให้
ลงมา
ไอ้เหี้ย
โลมา
ลงมา
อะไรวะเนี่ยอ๋อ เขาผม
ว่ามันคือว่ามันคือจิ้งเหลนที่วิน
ลบแม่งวาดใหม่
ลบด้วยนะ
<laughs>
ลบทิ้งแม่งไอ้เหี้ยเป็นผมผมตั้งใจวาดเป็นแมวน้ำเออ
แม่งลูกออส
นี่ของกูดูของกู
ลูกออส
อ่าของพี่ไอ้ เย็ดเอา
นี่
เอ้
ว่ะ
นี่แหละไอ้รูปสุดท้ายนี่แหละ
และ
เออของกู
ของพี่เป็นงานศิลปะแบบอาร์ตเลย
โคตรเหี้ยเลยของพี่ตังอะผมพูดเลย
กูเกือบจะว่าไอ้นั่นแล้วอะจริงๆตอนแรกอะ
เออ ผมก็เลยจัดให้เป็นตัวนี้ซะงั้นแต่ว่าผมผมลงรีบไปหน่อยมันเป็นปลาหมึก
อะไรมันคืออะไรปลาหมึกอ๋อ
ปลาหมึกแล้วก็เตาย่างข้างล่างเออส่วนของ
หมึกย่างไง
ประมงจิกประมงจิก
พี่ย่าเป็นไง เย็ดเอาว่ะ
อุ้ยคล้ายๆกูคล้ายๆกู
ใช่อยู่
ใช่ใช่คล้ายๆกัน
เออคล้ายๆกันเลยอะคล้ายๆกันเหมือนกัน
นี่คล้ายๆกัน
เออ
เฮ้ยเป็นมันเป็นลิงกับไอ้นี่กับคนเอ้ยแต่แต่ตัวนี้ผมว่าเข้า
พี่เรา
ใช่
กว่าถ้าเป็นของพี่ไอ้อะ
เราเอา เราเอาไปขายขายเป็น เอ็น เอฟ ที ดีกว่าพี่
<laughs> ใครซื้อวะ
<chuckles>
อ่ะไอ้แบ็คนะ
อ่ะ
เฮ้ยเอาวะ
กบ
เฮ้ยโอเคน่ารัก
เฮ้ย
<laughs> กบครับ
เอา
มันแนว
กบ
ว่ะกูให้กูให้คะแนนแบ็ค
น่ารักมันสายน่ารักว่ะไอ้เหี้ย
เออถ้ากูให้กูให้คะแนนแบ็ค
อืม
โอ้ผมให้คะแนนพี่ว่ะเพราะผมชอบลิงมากกว่า
ทำไมวะ
เออผมก็
ผมชอบลิง
อ่า
ให้พี่
มากกว่ากบ
อ่า
เออผมให้ตัวเองผมชนะครับ
ไม่มีใครชอบปลาหมึกเหรอ ไม่มีใครชอบปลาหมึก
ไม่ไม่ไม่มึงไม่อะ
<chuckles> เฮ้ยมาตีนขาดหมดเลยว่ะเฮ้ยอยากต่ออีกตาหนึ่งอ่ะ
ไม่อะ
หมึกเองมันเหมือนพ่นหมึกเต็มอะ
โคตรสนุกว่ะ
อยากต่ออีกตาหนึ่งอ่ะ
สนุกจัดเอาดิเอาดิเอาดิอีกตาดิอีกตาดิ
อ่า
โห
โป๊ะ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 
โหแล้วกว่าจะคิดออก อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยใจเย็นดิเฮ้ยโอ้โห
โหชิบะเร็ว
ไม่ทันว่ะ
อุ้ยอะไร
โคตร
ผมไม่ทันจริงๆ
วะเนี่ ย
อืม
อืม
ขอคิดก่อนเลย โอ้โหเหี้ย อ๋อรู้เลยเหี้ยเจอกู คิดไม่ออกเหี้ยสมองตันจัดตอนเนี้ยเจอแต่ละลูกเข้าไปแม่งสมองบวมเลยอ่ะ
<laughs>
สมองแม่งบวมเลยอ่ะ
จินตนาการล้ำเลิศบอกเลย
เหี้ย
คนวาดไม่ส้นตีนจริงกูว่าไอ้ตังแน่นอนไอ้เหี้ยเห็นเป็นก้านเลยสัตว์
แนวติดเลทแนวเนี่ยโอ้โห ตัวเขาเลยอ่ะตัวเนี้ย
ใช่เหรอ
ทำไมชอบมองผมเป็นอย่างนั้นนะครับ
มองบัวโดนมองบัวไปดิ
อะไรวะเนี่
เออ
เอา
ย
เย้
โอ
ย
โอ้โหพี่ตังรูปพี่ตังแน่น้อนรูปพี่ตังแน่นอนรูปนี้พัน
ย
เออ
เปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์คืออะไรวะ
มองผมเป็นคนดีบ้างไอ้แบ็คก็ได้ไอ้แบ็คชอบทำอะไรโรคจิตอยู่อะ
เฮ้ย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 
ยังไงครับพี่
อันนี้อันนี้แจ้งความเท็จนะครับ
เออ
นี่ไอ้สัตว์
เกินไปนะครับ
ไอ้เหี้ยโดนหมด
ไปแล้ว
โดนก้านนะ
โอเค เฮ้ยสวย
<chuckles> พูดเองบอกได้เอง
เสร็จเรียบร้อย ไอ้เหี้ยกูต้องสมองบวมอีกสองลูกไปสัตว์
<laughs> โอ้โ
โอ้โหอะไรวะเนี่
โอ
ย้ ไอ้เหี้ยเจอแต่ละรูป
ย อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
ชีวิต
ปวดหัวปวดหัวจัดอะ ตายเถอะไอ้สัตว์เหี้ยเอ้ยกูว่าตัวเหี้ยอะไรก็ได้
<laughs>
เออนี่แหละเออนี่แหละอย่ากลัวอย่าไปหวั่นนี่ รูปใครก็ดูเองเด้อรูปใคร
<laughs>
รูปใครก็ดูเองเด้อ ลื่นวะมีมีมีใครแบบลื่นบางอันแบบคิดว่า perfect ป่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยถามหมอ
อะไรเนี่ยแมลงวันดีกว่า เออโอเคโอเคโอเค
โอ้ปวดหัวเลยเจอรูปนี้เข้าไป
เดี๋ยวไปปวดหัวเดี๋ยวพี่
อืม
โอ้อะไรวะเนี่ยอยากเห็นหน้าคนวาดชิบหาย
จะไปต่อยจะไปตันใช่ไหม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูว่าแค่เส้นพอจบไอ้สัตว์กูว่าแค่เส้น ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยน concept แป๊บ ใจเย็นก่อนนะ ไอ้เหี้ยเฮ้ย
<laughs> มึงขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆพี่ผมไม่ไหวจริงๆไอ้เหี้ยไม่ไหวจริง
เรียบร้อยสวย
ฮ่าฮ่า
ไลดาคิก
เออนี่แหละมาไอ้เหี้ยกูคิดไม่ออก
พร้อมเว้ย
มา
จริง
เรามาดูกันหน่อยสิ
พร้อม พร้อม
อ่ะเดี๋ยวดูของผมก่อนแล้วกันภาพตอนแรกผม
นี่ไง
เฮ้ย
ตั้งใจว่าจะวาดเป็นต้นมะพร้าวตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
อ่า
ฮะต้นมะพร้าว
โอเค
ต้นมะพร้าว
ดูกู
มะพร้าว
เออแต่แต่มันทำใบทำลูกไม่ทันอ่ะเดี๋ยวดูพี่ไอ้ก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
เออ อีกอ่ะก็เลยก็เลยปวดหัวไง
อี
เฮ้ยได้อยู่
ไอ้
<laughs>
ทำไมจะไม่ได้โคตรด
เฮ้
บอกแล้ว
ยี โคตรสวยตัวเหี้ย
สวย สวยจริงสวยจริง
ตัวเหี้ยเลยเหรอ
เหี้ยตัวตัวเหี้ยโคตรสวย
อ่ะของพี่ตัง
เออกูว่ามันทำเป็นวะโอ้ย
เฮ้ยเป็นถนนว่ะ
เย
ถน้นครับถนนครับมองผม
เย็ดเอา
เฮ้ยเอา
เป็นคนดี
ว่ะ
เย
บ้างครับ
เรื่องเอาเรื่อง
้
ขอแบ็คนะเย็ดหนังสติ๊ก
อ่ะ
หนังกะทิ
เอาว่ะไอ้หนังสติ๊กว่ะ ของพี่ย่านะ
เริ่มสุดแล้วคิงคองไปเลย
เฮ้ยได้อยู
อุ้ย
เอ้
่
ได้อยู่ได้อยู่
ยหน้าเหมือนวิทยาเลยอ่ะ
เฮีย
เออหน้าเหมือนกันเลย
นะไม่ผมขอผมดูรูปพี่นะพี่ตังรู้ป่ะ
เอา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 คนตีนเหรอ
พี่ไม่ใส่คิ้วขวาให้วะ ต่อไปของพี่ไอ
พี่ไอ้
ของโกของโก
อ่ะตอนแรกจะให้เป็นอะไรคิดว่า
มงกุฎ
เป็นมงกุฎเหรอโอ้ย
โอ้โห โคตรหยาบเลย
โอ้
หลุด
มงกุฎ
ผม
เลยหลุดเลยอ่ะ
นี่
ขอให้แบ็คนะ
นี่ผมว่านารูโตะ
เฮ้ยได้อยู่
โอ้ย
เฮ้ย
นารูโตะเวอร์ชันติดยา
<laughs>
บุท่านมัมแสดงไอ้เหี้ย
นารูโตะ
เฮ้ยเอ้ยอย่างงั้นคือบนหัวนะบนหัว
บุท่านมัมแสดง
เวอร์ชันนี้คือไม่ไหวอะ
เพราะผมเป็นแนวโปเกมอนโปเกมอนตัวระเบิดอ่ะเออ
เย้เฮ้ยนี่สวยสวย
เอ้
บ
สวย
ยสวยสวย
อมคิงบอม
สวยก็
สวย
คิง
เหี้ยแล้วตัวมั่วๆให้ไปอ่ะต่อไปของพี่ย่า
ว่าไอ้ย่าว่าไอ้ย่าป่ะนะไอ้ย่าไม่ใช่นะมึงว่าไอ้ย่าป่ะ
เฮ้ยเยสฮาโลวีนว่ะ
เฮ้
ไม่ครับไอ้เหี้ยไม่ครับ
ย
บายครับว่ะ
ของกูว่าเป็นหน้ากาก
ไม่ครับ
ของพี่ว่าเป็นหน้ากากเหรอ
อืม
หน้ากากอะไรหน้ากากไฟอ่ะ
โอ้ย
อะไรเนี่ย
<laughs> หน้ากากหน้ากากใบ
เฮ้ยแต่เป็นตังก็ว่าสวยอยู่
คล้ายๆแฟรงเกนสไตน์
ได้อยู่ได้อยู่
ใบท่อมแมน
เออแฟนก็จะตายเลย
ไปกระท่อมแมน ได้เวลาฮีโร่กระท่อมแมน
<laughs>
ตัวเดียวเลย
อันเนี้ย
อ่ะ
อันนี้ก็หนักพี่อันแรกที่ผมเจอ
อ่า
ไอตัวนี้ตัวนี้ก็
เนี่ย
เออ
ดักนะจริงๆคิดไม่ออกจริงๆอ่ะ
อันนี้
ว่าอะไรอ่ะ
ของพี่ย่านะคนแรกนะ เย
เย
เฮ้ย็
ด
โคตรเท่
้
ลบนิ้วโป้งทิ้งได้เลยแต่มึงดูดิ
เย็ดว่ะ
<laughs>
ดูกูดู
อ่ะ
เอาเรื่องว่ะ
กูดูกูเหี้ยสลันสลันสลัน
ของพี่ไอ้ เฮ้ย
สลัน
โยโย่เฮ้ยได้ได้
เฮ้ย เย
จริงจัง
้
เดี๋ยว
พี่อัน
ของพี่ตังนะอะไรเนี่ยอะไร
อะไรอ่ะบุหรี่ไงบุหรี่ห้ามห้าม
ความหมายคือ
ห้าม
บุหรี่
ไงจับ
ห้าม
อ๋อ
บุหรี่
สูบห้าม
สูบบุหรี่ไง
ห้าม
สูบ
อ่
ห้ามอ๋อ
ไอ้เหี้ย
า
โอเค
อ๋อบอกตัวเองใช่ไหม
ดูผมนะดูผมนะ
รูปด้านซ้ายคือพี่ตัง
<laughs> ทีมไม่ทีมเกมทีม
ว่างๆว่างๆอมตีนเล่น
อ๋อ
อ่ะของพี่ย่าของพี่ย่าตอนแรกอยากให้เป็นอะไรคิดว่า
อยากให้เป็นกบ
ให้เป็นกบเหรอ
กบอ่ะ
อืมกบ
กบอ่ะโอ้โห
วาดมาให้แล้วเนี่ย
อ่ะพี่ตังมาไง เย้นะวะอะไรเนี่ย
สวย
เย
เฮ้ย้
วิทยาศาสตร์ไง
อะไรเนี่ยวิทยาศาสตร์อะไร
ไป <chuckles> ไปอีกแล้ว
เอาเบอร์ตายไม่มีใบกระท่อมด้วยตอนนั้น
เลี้ยวไงก็ต้องก็ต้องลองก็ต้องลองอยู่
ใบกระท่อม ใบกระท่อมตกใส่หัว
อ่ะไว้แบ็ค เดี๋ยวเอ้ยสวย
เฮ้ยสวยว่ะ
สวยสวย
สวยสวย
<laughs> เป็นไงล่ะครับ
สวยว่ะ เล่นเงาด้วย
เล่นเงาว่า
ใช่
อะไรเนี่
<laughs>
คิดไม่ออกคิดไม่ออกเลยอ่ะคิดอะไร
ย
เหมือนต้อง
แมงวันเมีย
ไม่ออกเลย
นั่งนึกอะไรวะ
เขา
นี่ดูกูดูกูดูกู
ทำไม
โคตรสวย
อ่ะ เย็ด
เย้
เย
เฮ้ย
หมดเอง
เฮ้ยเท่
้
เอาเรื่อง
จัด
ตาแดงเหมือนผมเลยว่ะ
ผมชอบของพี่ไอสูตรตัวเนี้ย
เชื่อเอาว่ะ
ไอ้มดแดงกับไอ้แมลงวัน
ได้อย่างเอาอ่ะบอกเลยสวย
อ่ะ
ในผลงานชิ้นเอกครับ
จริง
ต่อไปของพี่ตัง
ผลงานพี่นี้คือพี่จะว่าเป็นจมูกเว้ย
ตอนแรกตอนแรกผมเห็นเป็น
จมูก
เออ
หมูกแหละแต่ผมจะไปไงดีวะ ผมก็เลยไปเนี่ย แค่แค่นี้เลยอ่ะคิดอะไรไม่ออกจริงๆอ่ะปวดหัวจัด
<laughs>
เราก็ใกล้เคียงกันแหละวินนาหำ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่นาซา
ได้หำโอเค
น้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เขาพี่ไอ้เย่โคล่าโคล่าว่ะ
เอ้ ย วาร่ามาร์ทว่ะ
yes
อันนี้โคอาดอร์
แบกนะ
โคอาล่าแม่งเกาะต้นไม้ตัวเท่าควายอ่ะ
ซุปเปอร์ไซย่าอะไร
เอ้ยไอ้แบงค์รู้เรื่องอยู
เฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าไง
่
ซุปเปอร์ไซย่า
ซุปเปอร์ไซย่า
อ่ะนะครับเป็นยังไงบ้างกับเกม Gartic Phone นะครับใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้นะถ้ามีโหมดอะไรแนะนำเราในรอบหน้าอยากให้เราไปเล่นนะครับก็สามารถแนะนำไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ